แถวตรง ท่าเตรียม ฟัน ฟัน หัวแทง เตรียมประจันบาน
เคน
เธอยังคิดว่าฉันโกหกเธออยู่ไหม ตอนนี้แขนขาของไอ้ห่มเมืองมันก็เหลือน้อยเต็มทีไอ้คำพันธ์ ไอ้วันทามันก็ตายไปแล้วแถมไอ้เคนยังแปรพักมาอยู่ฝั่งเราอีก อีกนิดเดียวเราก็จะชนะแล้ว แกควรร่วมมือกับพ่อ ไม่ใช่ทำตัวเป็นศัตรูแบบที่ผ่านมา
ก็ได้ งั้นผมจะร่วมลงมือกับพ่อ แต่พ่อต้องพิสูจน์ให้ผมเห็นก่อนนะว่า ไอ้เคนมันเป็นพวกของเราจริงๆ
ได้ ทองดี
ครับท่าน เคน รับไป
พิสูจน์ให้คนที่นี่เห็นสิ ว่าแกเป็นพวกเดียวกับเรา
ยิงทิ้งใช่ไหม
มิ่งมั่น
เคน เคน ช่วยฉันด้วย เคน ปล่อยนะ ปล่อยนะ
นี่พ่อจะทำอะไร
ก็จะพิสูจน์ให้แกเห็นไง ว่าไอ้เคนมันเป็นพวกเราจริงๆ
แต่จะใช้น้องพิมพ์เป็นเครื่องพิสูจน์ไม่ได้
อาชาจับตัวหานฟ้าไว้
เคน
ไอ้เคน ยิงนางผู้หญิงคนนี้ทิ้งซะ
อย่ายิงน้องพิมพ์นะไอ้เคน
อย่านะเคน
กูบอกว่าอย่ายิง
อย่านะเคน
ลาก่อนพิมพ์
พิมพ์ ไม่เป็นไรใช่ไหม
ฉันจุกอะ ทำไมกระสุนถึงไม่เข้าอะ
มันเป็นแค่กระสุนยาง มันไม่ทำให้เธอตายหรอก
หมอ ต้องรีบพาพิมพ์ไปหาหมอ
เคน
แกทำดีมากไอ้เคน ทองดี แกติดต่อไอรพินให้ฉันที
ได้ครับท่านนายพล
BugabooInter